สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพากย์มังงะพระชายาของข้าเป็นนิติเวชตอนที่สี่นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เรา ห่างหายกันมานานมาก ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ และก็ขออภัยเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะ งั้นไปชมกันเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่คนนี้เก่งมาก เด็กคนนี้ยังมีหน้าตาจิ้มลิ้ม เขาสามารถดมกลิ่นของศพและรู้เวลาตายรวมถึงรายละเอียดต่างๆ นี่คือเด็กเหรอ มีเด็กแบบนี้ด้วยเหรอ ฆาตกรวางศพในห้องใต้ดินของเขาเป็นเวลาห้าหรือหกวัน แสดงให้เห็นว่าบ้านของเขาอยู่ใกล้กับสถานที่เกิดเหตุ ถ้าไม่ทิ้งที่ใกล้ๆ เขาอาจถูกสงสัย บ้านของฆาตกรน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้ เพื่อนบ้านไม่เยอะ ถึงจะต้องกล้าทำแบบนี้ได้ ดังนั้นบ้านฆาตกร ต้องมีห้องใต้ดิน ถ้าเราหาห้องใต้ดินเจอก็อาจจะเจอฆาตกรได้ พ่อใหญ่ ท่านพอรู้ไหมว่าแถวนี้มีห้องใต้ดินหรือไม่ ข้า ข้า ข้าไม่รู้ แถวนี้ไม่มีห้องแบบนั้นหรอก เหรอ หมู่บ้าน หลี่เจียง มีเขาล้อมรอบ ชาวบ้านก็หากินโดยการล่าสัตว์ จะไม่มีหลุมกับดักหรือห้องใต้ดินเลยเหรอ ข้า ข้าไม่รู้ เจ้ามีท่าทางแปลกๆ หรือเจ้ากำลังปิดบังอะไรอยู่ เจ้ารู้ว่าฆาตกรอยู่ไหนใช่ไหม ยังจะไม่พูดออกมาอีกเหรอ ไม่ ข้าไม่รู้ว่าห้องนั้นอยู่ไหน ไม่รู้จักฆาตกรด้วย ไม่ เมื่อกี้ท่านจับจมูก ท่านกำลังโกหกเราอยู่ ท่าทางแบบนี้ไงที่ท่านโกหก ใต้เท้าช่วยด้วยขอรับ ข้าถูกใส่ร้าย ตกลงเจ้าปิดบังอะไรพวกเราอยู่ใช่ไหม พ่อใหญ่น่าสงสัยที่สุดเพราะท่าทีลุกลี้ลุกลนแบบนี้ แบบนี้เราก็พอจะรู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับใครบ้าง อิ เจ้ากำลังปิดบังฆาตกรอยู่ ใต้เท้าเขาสลบไปแล้ว เอาตัวออกไปซะ ใต้เท้าหลิว แบบนี้เราควรทำยังไงต่อดี ฆาตกรฆ่าคนได้โหดเหี้ยมแบบนี้ต่อไปคงไม่มีใครรอดแน่ ส่งคนไปค้นหากระท่อมเดี่ยวที่อยู่ใกล้หมู่บ้านโดยเฉพาะครอบครัวหลี ใต้เท้าเชิญทางนี้ท่านช่วยพวกเราได้มาก พวกเจ้า ออกไปได้เรื่องนี้พวกเจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เชิญใต้เท้า ใต้เท้าหลิวมีฝีมือยอดเยี่ยม ข้าอยากคุยด้วยหน่อย ฆาตกรช่างโหดเหี้ยมนัก อาเหลียง เจ้าตามไปช่วยใต้เท้าหลิวซะ ขอรับ
ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ